ดึงก็โคตรเท่ ดูขี่ปืน ตัดไป
เทคนิคตัดคลิปจาก OBS ที่แยกเสียงเอาไว้โดยใช้โปรแกรม CapCut นะคะ เริ่มต้นเราก็จะมี2โปรแกรมที่ต้องใช้คือ OBS แล้วก็ CapCut นั่นเอง เราไปที่ตั้งค่าของ OBS ก่อนนะคะ อันนี้เป็นหน้าค่าสำหรับ Recording นะนามสกุลไฟล์เราเลือกเป็น .mkv นะ เป็น Use Stream Encoder นะคะ วิธีนี้จะทำให้มันไม่แหลกแล้วก็สามารถอัดคลิปได้ในเวลาที่เราสตรีมเลยค่ะ อันนี้ก็คือ track ที่เราแยกไว้แล้วตั้งชื่อไว้ของแต่ละ track คืออะไรนะคะ หลักๆก็แค่เราต้องการเสียงพูดแล้วก็เสียงเกมนะก็คือ track ที่ 2 แล้วก็ track ที่3นั่นเองนะคะ แล้วก็ไปที่ audio mixer นะคะ กดที่ฟันเฟืองค่ะ เมื่อกี้เราบอกว่าจะมี track ที่ 2 ก็คือเสียงไมค์ของเรา แล้วก็ช่องที่ 3 ก็คือเสียงเกมเราจะมีแค่ track ที่ 2 และ track ที่ 3 นะคะที่เราต้องการใช้ อันนี้หลังจากที่เรา import วิดีโอมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราลากวิดีโอลงมาไทม์ไลน์ตัดต่อให้เรียบร้อยก่อนนะ คลิกขวาค่ะ คลิกขวาที่คลิปของเราแล้วเลือก extract audio นะคะ แยกเสียงออกคลิปออกมา ทั้งหมดเลย แล้วก็มันจะมี track audio ขึ้น จากเมื่อกี้มีทั้งหมด 6 track ใช่ไหมถ้าไม่นับ track ที่ 1 ก็คือจะเหลือ 5 track ก็คือจะมี track ที่ 2 กับ track ที่ 3 ใน OBS แต่ว่าพอเข้า CapCut มา มันจะกลายเป็น track ที่ 1 แล้วก็ track ที่ 2 นะคะ อันนี้ของน้าจะเป็น track ที่ 1 จะเป็นเสียงพูด แล้วก็ track ที่ 2 จะเป็นเสียงเกมนะคะ ก็คลุมทั้งหมดแล้วก็ Copy ค่ะ แล้วก็วางซ้อนด้านล่างอีกทีนึง เลือกเป็น track ที่ 2 นะคะ เป็นเสียงเกมอันนี้ แล้วก็ปรับความดังของเสียงเกมให้พอดี แล้วก็สำหรับเสียงพูดถ้าใครพูดเสียงเบา ก็เลยติ๊กถูกให้มันปรับระดับเสียงให้มันดังขึ้นสม่ำเสมอกันไม่ดังเกินไปและไม่เบาเกินไปค่ะ ถ้าเราตัดต่อคลิปเรียบร้อยเสร็จแล้ว ตอนนี้มาที่การ export คลิปค่ะ export คลิปนะคะ น้ำจะเลือกเป็น resolution ที่ 4K แล้วก็ 60 frame rate เพื่อความคมชัดนะคะจากนั้นก็ export ได้เลย ข้อดีของ CapCut ที่น้ำเลือกใช้ก็คือ 1 มันใช้การ์ดจอในการ render คลิป 2 มันฟรีค่ะ มันใช้งานง่าย แล้วก็ตัวหนังสือตัวอะไรตัว track ตัวของตกแต่งมันมีให้เสร็จสรรพแล้ว มันใช้งานง่ายมากๆ เพื่อนๆคนไหนลองทำตามแล้วติดปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอให้ enjoy streaming นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ